สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หนูมีบอนสีมาแบ่งปันให้ทุกท่านอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มีต้นใหญ่ๆมาเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด เจ็ด หนึ่ง หรือว่าสำหรับใครที่ต้องการแอดไลน์มาสอบถาม แอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ของเรามีปลายทางค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท เราส่งไปรษณีย์แบบกล่องนะคะ ซื้อห้าร้อยบาทจะส่งฟรีค่ะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะ ต้นแรกเป็นธาตุบางแก้วค่ะ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่นะคะ เป็นกระถางห้า ต้นนี้เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ของจริงสวยมากนะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นหงสุวรรณกับสอนรักนะคะ อันนี้เป็นกระถางห้าเหมือนกันค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ กระถางนี้ราคาหกสิบเก้าบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นเก้าทับนะคะ กระถางนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ สวยมากนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปกระถางนี้จะเป็นเพชรศรีปทุมนะคะ ต้นนี้หกสิบเก้าบาทค่ะ ใบสวยมากค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นสีมหาโพธิ์นะคะ วันนี้ที่หนูเอามาจะมีแต่กระถางใหญ่ทั้งนั้นนะคะ เป็นกระถางห้าค่ะ ราคาก็กระถางนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ หนูก็มาหารายได้เสริมค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ อันนี้เป็นนางรากสดค่ะ กระถางนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ใบสวยมากค่ะ เป็นคลิปที่เพิ่งถ่ายอาจจะมีผู้ติดตามไม่เยอะแล้วก็คนดูยังไม่เยอะฝากพี่ๆลุงๆป้าๆช่วยแชร์ให้หนูด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอสงไขยค่ะ หกสิบเก้าบาท ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด เจ็ด หนึ่ง ได้เลยนะคะ มีปลายทางนะคะ ขอบคุณค่ะ